ลำโพงตู้นี้นะเพื่อนลำโพงตู้นี้มีอาการ เสียบไฟฟ้าไม่ได้เสียบไม่ได้หรอกแจ็ค ไอตัวสายปลั๊กมันพังอยู่นะครับ ก็ ก่อนอื่นต้องลองดูว่านะครับมัน จมูกไหมนะครับดังไหมนะครับนะ เขาดังได้นะครับทีนี้เสียบปลั๊กไม่ได้เพราะว่าตูดด้านหลังมันละลายไปแล้วนะครับน่าจะรุนแรงเกินในการเปิดนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ น็อตไม่ครบอีกต่างหากนะพูดถึงนะครับ มีตรงนี้นะครับละลายนะครับตรงปลั๊กไฟ AC นะครับแต่ไม่น่าจะมีปัญหาในส่วนของ power supply หรอกเพราะว่าเขาละลายตรงนี้น่าจะเป็นที่คุณภาพของปลั๊ก AC ที่เอามาเสียบนะครับเดี๋ยวตรงปลั๊ก AC ที่เอามาเสียบปลั๊กประมาณนี้นะ มันอาจจะไม่ดีในตรงนี้นะครับพอไม่ดีแล้วนี่ก็เกิดความร้อนแล้วก็ละลายนั่นเองฉะนั้นแล้วก็คงจะต้องดำเนินการเปลี่ยนตัวนี้ แต่บางคนก็เจาะรูแล้วก็ต่อสายเข้าตอนนั้นก็คง ไม่ได้ทำแบบนั้นก็คงจะต้องเปลี่ยนตัวนี้แหละนะครับก็เนื่องจากว่าปลั๊กตัวนี้มันถ้าเกิดว่ามันขาดบ่อยนะครับเราก็จะสามารถดำเนินการเปลี่ยนใหม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าต่อปลั๊กจากด้านในสายที่จะต้องมาต่อเนี่ยจะต้องเป็นสายที่ใหญ่ แล้วก็แน่นหนานะครับเพราะว่าสายปลั๊กไฟมีโอกาสขาดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับแกะออกมาแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ไม่ใช่อะไรยากนะครับเดี๋ยวมาดูหน่อยนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับจะลุกลามถึงข้างในไหมแต่ส่วนมากจะไม่ถึงนะเพราะว่าละลายอยู่ตรงจุดปลั๊กเนี่ยครับ จะไม่ค่อยถึงข้างในนะครับ เป็นแบบนั้นนะฮะ ด้านในนะครับไม่เป็นไรนะสวยงามนะครับแล้วก็ไม่มีร่องรอยการช็อตการไหม้นะครับภาคจ่ายไฟเป็นแบบนี้นะครับในส่วนนี้นะครับ ถ้าภาคจ่ายไฟตัวนี้เสียก็เอา switching power supply มาใส่ได้หรือเพื่อนอยากจะเปลี่ยน IC ซ่อม IC เปลี่ยน IC ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับ นะครับนี่ก็เบอร์นะครับเบอร์กับหัวหน่อยนึงนะ เพื่อนก็ดูกับหัวเอานะช่างดูได้อยู่แล้วครับกับหัวกับหางกับปีนท่องดูได้หมดนะครับท่องไล่ยังเห็นอยู่จะบอกอะไรอ่ะตัวนี้นะครับดำเนินการ นี่แจ็ค AC เป็นอย่างนี้นะครับด้านในสวยงามนะครับแต่ว่าด้านนอก ไม่ไหวแล้วนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้แจ็คตัวนี้น่าจะง่ายอยู่นะครับก็แค่ดันตัวนี้ออกดันตัวนี้ออกแล้วก็มาใส่แต่ในส่วนที่เราจะเอามาใส่นะมันจะเป็นยังไงมันถ้ามันเป็นคนละรูปทรงมันก็ต้องเจาะรูนะครับ มันก็อาจจะไม่เหมือนกันนะพูดถึงนะ แล้วแต่เราจะไปหาซื้อไม่ได้แต่หลักใหญ่ใจความต้องการแจ็ค2ร่องนะครับ AC 2ร่องนะครับเอามาใส่นะแล้วก็บัตรกีตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ออก แล้วเอาตัวใหม่มาใส่แทนแค่นั้นเองนะครับเพื่อนนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราไม่สามารถที่จะดำเนินการไปหาในส่วนนี้ได้เหมือนกันเป๊ะซะทีเดียวนะครับมันได้มามันก็ได้มาเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยนอนอยู่แล้วมันใส่เข้าไปก็ไม่ได้มันต้องมากันต้องใช้ไอ้ตะไบมาขูดหน่อยนึงก็มันจะได้ลงไปเนี่ยมันไม่ได้นะเนี่ยนะครับเราจะใส่เข้ามาจากข้างในเราก็ต้องเอาเลื่อยมาทะลุมาตัดตรงนี้ออกอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจะใส่จากข้างนอกเข้าไปก็เจาะรูมันก็ต้องเป็นแบบนั้นในส่วนของตรงนี้มันไม่มีแบบนี้นะครับในพื้นที่อำเภอเลิงนกทาณเวลานี้ไม่มีเลยนะครับแบบเนี้ย ถ้าเป็นแบบนี้มันง่ายเลยเสียบกลับเข้าไปบัดกีเลยนะครับแต่ในเมืองนี้มันไม่มีนะครับ มีแบบนี้ใส่ไม่ได้นะ ก็ดำเนินการไปนะครับเพื่อนๆในส่วนนี้นะครับก็นี่เลยนะครับนะก็ขูดด้วยนะครับนี่ครับอุปกรณ์สุดยอดเลยนะครับเพราะว่ามันเหลืออยู่เพียงนิดเดียวผมก็สามารถดำเนินการไปได้นะครับผมก็เลยเนี่ยครับ พูดง่ายๆก็คือเปิดเพลงรอเลยครับ อารมณ์จะได้สุนทรีแล้วก็ตรงนี้ก็ต้องล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าด้วยตรงแสงไฟเนี่ยครับนะ เห็นไหมนะครับมันต่างกันนะ เนี่ยต่างกันแต่ก็สามารถที่จะทำได้นะครับเนี่ยในส่วนนี้เห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะได้ฟังเพลงกันอีกสักหน่อยก็จงได้ฟังเพลงกันแล้ว
ยังทร
มันกับการที่ลืมเธอไม่ไหวแล้วก็ร้องเพลงได้
ช้ำได้
ร้องเพลงฐาน
ก็เพราะข้างเธอไม่ใช่ฉัน
เนี่ยเห็นไหม
ไง
ก็ติดกาวหรือว่าเจาะน็อตก็ได้
กอดที่เธอฝัน คงดีกว่าที่กอดฉันไม่อยากเจอไม่อยากเจอ
กว่าที่เธอนั้น เห็นไหมแน่นนะครับ
ร้องไห้
มากกว่านั้นแต่
แค่หยุด
หยดน้ำตาเธอไม่ได้ กักไหลพี่น้องเอ้ยใส่เข้าไป ก็เสียบกลับขึ้นมาแบบนี้นั่นเพื่อนเอ๋ย แล้วทีนี้นะครับตรงนี้หยอดกาวเลย จะไม่ใช้วิธีการเจาะน็อตนะครับเพื่อนครับ เจาะน็อตแข็งแรงจริงครับแต่มันเกิดอะไรขึ้นครับข้าน นะครับขี้คันนะครับนะ จูดกาวใส่นะครับนะจูดกาวไอ้ปืนกงปืนกาวนี่ก็ห้างพังเพลงแต่โดนแล้วนะเพื่อน จวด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  นี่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 เฮ้ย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  โอ้ยไม่ได้แล้ว โอ้ยมันก็เป็นเสียนะไอ้เก่าอยู่นางเอ้ย ห้องน้ำไว้กับท่านนะ นี่ครับนะเอาให้มันเทียงเทียงก่อนนะเพื่อนนะเอาให้มันตรงๆก่อนนะครับนะ ได้เด้ทับศัพท์บ่ได้ครับ มาใช้ทับศัพท์ไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวงงอีกนะครับภาษาอีสานกับเดี๋ยวภาคอื่นฟังแล้วงงนะครับนะ นี่เห็นไหมเพื่อนเอ๋ยเห็นไหม แล้วทีนี้มันก็จะแน่นนะเพื่อนเราก็ติดเข้าไปนะครับ ที่ผมทำไมผมต้องลนจนไฟลุกขนาดนี้ ก็เพราะกาวจะได้ไหลลงไปดีนะครับถ้าเราให้ความร้อนเราก็ต้วยต้วยต้วยมาเลยนี่มันก็ได้อยู่เหมือนกันนะเพื่อนต้วยก็คือแลดแลดมานะ ทามาอย่างนี้นะครับทา ปืนเก่าไว้มันคักแน่ไอ้จะเคยได้ยินบ่ท่ายั่งน่ะตุ้ยเรือนั่น นี่ตุ้ยอย่างเงี้ยเห็นไหมนะครับนั่นแล้วนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยนั่นแล้วนะครับดึงยังไงก็ไม่หลุดแล้วนะครับแต่ถ้าจะหลุดก็ ลนไฟไว้ใหม่นะเพื่อนแล้วทีนี้เราก็ดำเนินการนะครับ ในส่วนของการต่อสายแล้วก็อาจจะต้องใช้ในส่วนนี้ก็เอาท่อหดมา ป้องกันการลัดวงจร นะครับเป็นอย่างนั้นด้วยนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมันไปไหนแล้วเนี่ย เนี่ยนะเพื่อทำไมใช้ยาวขนาดนี้เอายาวเลยเนาะนะครับได้นะครับนะได้ไม่เป็นไรนะครับนะ เนี่ยเพื่อนก็อย่าลืมนะครับก็คือตรงนี้นะครับ จะ ใส่ท่อหดไว้ด้วยเผื่อเพื่อนๆเอามือมาส่วนมันนะครับส่วนสายไฟขึ้นมาเนี่ยแบบนี้นะครับมันก็จะ ไฟมันจะไม่ดูดเรานะครับนะบางครั้งบางทีเห็นสายไฟมากองอยู่ที่นี่เอามือมาส่วนมันแล้วโอ้ยมันดูดเอานะเพื่อนนะ นี่นะ เป่าวันเป่ากระถาโอ้ยหน่อย ตัวนี้ก็ทำให้มันตรงๆด้วยนะเพื่อนนะให้มันสื่อๆนะจะได้ เอาตัวนี้งัดลงได้นะเพื่อนนะ นี่นะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม นี่ครับนะเห็นไหมครับแบบนี้นะเพื่อนผมว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆนะ เพื่อนลองดูนะครับเพื่อนลองทำดูนะเพื่อนนะผมว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายมากนะเพื่อน เห็นไหมครับโอ้โหเจอความร้อนสูงถึง400 องศาซีนะครับนะนี่ ฟับเงี้ยได้แล้วนะครับในส่วนนี้นะเพื่อน นี่ครับแล้วทีนี้หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ไม่เห็นสวยเลยโอ้ก็จะมาซองเบิ้งดากมันที่ละไอ้เสียบไฟเขามันไฟเขาเจ้าก็โอเซ่รอดสินะ นะครับเพราะปัญหามันลุ่งตรงกันไม่ได้ เทียบเคียงเอานะครับ อันดัดแปลงเนี่ยยังไงได้คือเก่าแหละไอ้ใช้งานได้ก็ถือว่าโอเคนะครับในส่วนนี้นั่นไงเห็นไหมเสียบปีเนี่ยโอเสียบปลั๊ก <laughs> เห็นไหมครับไฟซาดเกิดขึ้นแล้ว แม่มันสุดยอดมากเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดหน่อย สะอาดครับสะอาดเห็นไหมครับเพื่อนๆมาตรฐานเห็นไหมครับโอ้โหนี่คือมาตรฐานนะวะ คักจะวะ คักจะวะเห็นไหมครับเพื่อนๆครับสุดยอดมากเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยเพื่อนครับ <laughs> ว่ากันไป แล้วทีนี้เราก็ฟังเพลงรอได้ เห็นไหม มาตรฐานโอเคนะครับเดี๋ยวประกอบเข้าด้านหน้าก็มีแค่นั้นแหละในการทำตรงนี้แล้วกาวตัวนี้ก็แน่นนะครับนี่ก็คือถ้าเราไม่มีเราก็แปลงแบบนี้ และมัน กับการที่ลืมเธอไม่ไหว แล้วเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเราร้องเพลงแล้วก็ร้องแล้วมันทรมาน <laughs> กากไหลพี่น้องเอ้ยจัดไปครับพี่น้อง จัดไป หนึ่งโบกนะหนึ่งโบกนะเพื่อนหนึ่งโบกหน่อยนะครับนะ นี่ เป็นธรรมดาเป็นขักตัวนี้ไหนล่ะพี่น้อง มันเข้ามาแรงมาแล้วก็จัดไปหนึ่งโบก หอมหวานรับประทานง่ายทรมานการที่ลืมเธอไม่ไหวจากไปนะครับได้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะจากไป
ไม่ใช่
จริงๆแล้วในคลิปวิดีโอผมนี่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไร จริงๆแล้วในชีวิตจริงผมไม่ได้บ้าๆบอๆแบบนี้นั่นเพื่อน แต่มันเข้าขั้นศรีมหาโพธิ์ถามหาผมที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องจากไปพบกันใหม่ครับคลิปหน้าศรีธัญญาไม่ต้องพูดถึงครับเขาบายพาสแล้วแต่ในส่วนของศรีมหาโพธิ์ถามหาอยู่ก็จะกลับไปบ้านแล้วอ่ะครับ